ตัวอย่างใหม่ล่าสุดของดาบพิฆาตอสูรบทหมู่บ้านช่างตีดาบ พร้อมให้รับชมกัน 10 ธันวาคมนี้ เมื่อเวลา 11:30 น.โดยประมาณทาง Twitter Official Account ของ Ufotable นะครับ ได้ประกาศข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับดาบพิฆาตอสูรบทหมู่บ้านช่างตีดาบ เนื่องในวันเสาร์ที่ 10 ธันวาคม จะมีการออกอากาศพิเศษของดาบพิฆาตอสูรรถไฟนิรันดร์ฉบับ Special Edition นะครับผม ทางฟูจิทีวีและช่องทีวีอื่นๆของญี่ปุ่นทั่วประเทศนะครับผม ในเวลา 19 นาฬิกาโดยประมาณ และหลังจากนั้นก็จะเป็นการออกอากาศ PV ตัวอย่างใหม่ล่าสุดของดาบพิฆาตอสูรบทหมู่บ้านช่างตีดาบครับ พร้อมข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติม เข้าใจว่านี่น่าจะเป็นโอกาสฉลองครบรอบ 2 ปีการออกฉายครั้งแรกของบทรถไฟนิรันดร์นะครับผม ซึ่งออกฉายใน Fall 2020 และนอกจากออกอากาศตัวอนิเมะครับ หลังจากจบก็จะเป็นการออกอากาศตัวฉบับโรงละครของบทรถไฟนิรันดร์เช่นกัน และหลังจากนั้นครับคาดว่าน่าจะช่วงประมาณ 2 ทุ่มบ้านเรา ก็จะได้เห็นกันครับกับตัวอย่างใหม่ของบทหมู่บ้านช่างตีดาบพร้อมกับวันฉายหรือข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมหรือเปล่า อันนี้ต้องตั้งตารอกันครับ หลังจากยูโฟขายของอยู่ตั้งนานนะฮะ กว่าจะอัปเดตข้อมูลใหม่ได้สักที เพราะข่าวล่าสุดตัวที่แล้วก็อัปเดตกันเมื่อตอนเมษาที่ผ่านมา ทิ้งห่างราวๆ 8 เดือนกันเลยทีเดียวครับ กว่าจะอัปเดตตัวอย่างใหม่ตัวนี้ นี่ถ้าเป็นแม้เรื่องอื่นกระแสคงหายคนคงจะลืมไปหมดแล้ว แต่พอนี่เป็นดาบพิฆาตอสูรครับ ไม่ต้องทำอะไรมากทุกคนก็พร้อมที่จะตั้งตารอกัน หลังจากอัปเดตตัวอย่างตัวที่แล้วครับ ซึ่งเป็นการโชว์ในเรื่องของ visual ตัวละครสถานที่ซะมากกว่า ตัวอย่างใหม่คราวนี้ผมคาดหวังว่าจะได้เห็นในเรื่องของแอนิเมชันบทพูดบทพากย์เนื้อเรื่องโดยภาพรวม ตัวร้าย และเพลงธีมประกอบอื่นๆ ที่น่าประทับใจครับ วันเสาร์ที่ 10 ธันวาคม เวลา 2 ทุ่มโดยประมาณบ้านเรา รอรับชมตัวอย่างกันได้ทาง Twitter Account Official ของ Kimetsu no Yaiba ได้เลยครับ